ทุกคนเอาละครับ กลับมาสู่โหมดเดิมแล้วนะครับผม <laughs> ก็พ้นฮาโลวีนมาแล้วเนาะพ้นซออีนมาแล้วนะครับเอาละครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับ ในช่วง Review Series and Movie เช่นเคยนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ Cabinet of Curiosity นะครับผมเป็น 1.1 นะ เป็นแบบ Side Story นะครับผมที่ผมจะเอา EP 6 นะครับผมที่ชื่อว่า Dream in the Witch House มาขยายความอีกนะครับผมแบบเจาะลึกลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันๆนะครับอย่างเช่นอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าผู้กำกับของคนนี้เขาชื่อว่าแคทเธอรีนนะครับผมซึ่ง เอ้ยทุกคนอันนี้โคตรเซอร์ไพรส์เลยอ่ะคือ ผู้กำกับแคทเธอรีนคนนี้เขาเป็นผู้กำกับ Twilight แต่ว่าที่เขามากำกับ อันนี้ EP 6 อ่ะ ซึ่งมันเป็นแบบว่า เป็นหนึ่งใน story หนึ่งในแบบว่านิยายของ HP Lovecraft อะทุกคนที่ผมอธิบายไปแล้วนะว่า Lovecraft เขาแบบมีความเชื่อแบบไหนในจักรวาลนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังนะ แต่เดี๋ยวผมจะแปะ คลิปเอาไว้เหมือนเดิมนะทุกคน ทุกคนก็ไปกดดูได้นะครับผมในไอ้นี่เลยนะ อะไรนะ นั่นแหละใน title นะเออเดี๋ยวผมจะไปแปะเอาไว้ทุกคนในแบบคำบรรยายเออในคำบรรยายทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้นะเออแปะคลิปเอาไว้ทุกคนก็ไปดูได้นะโอ้ทำไมหัวฟูอย่างงี้ <laughs> เพิ่งสระผมอย่างเงี้ยทุกคนหัวฟูมากเอาละครับ ก็ผมไม่คิดเลยนะว่าแบบ พอ Twilight อะมันเป็นหนังแบบ romance นะทุกคนแบบแฟนตาซี romance อะไรเงี้ยไม่คิดว่าแบบเขาจะมาสามารถที่จะ กำกับแนวนี้ได้แนวแบบ HP Lovecraft อะแล้ว ซึ่งแนว HP Lovecraft อันเนี้ยผมไม่ใช่แบบเป็นเรื่องปกติด้วยนะทุกคนแบบเป็นเรื่องที่แบบผมไม่คิดว่า Lovecraft จะทำมาก่อนด้วยอ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมิติอีกมิติหนึ่งซึ่งแบบเขาใช้คำว่าแบบ มิติที่เราอยู่นั้นน่ะเป็นเพียงแค่แบบหนึ่งในอีกหลายพันหลายร้อยหลายล้านมิติที่แบบว่าซ้อนๆกันหรือว่าแบบอยู่ต่างกันก็ตาม ซึ่งแบบ เออผมรู้อยู่แล้วว่า Lovecraft เขามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับมิติในจักรวาลเนาะประมาณนั้นเรื่องแบบจักรวาลอะไรต่างๆ หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ superior มากกว่า แต่ไม่คิดว่าเขาจะเอาเรื่องแม่มดมาเขียนด้วยไงทุกคนเข้าใจใช่ไหมเข้าใจอารมณ์แบบว่าแบบเฮ้ย สุดยอดเขาให้เกียรติเขาแบบมีความสงสัยและให้เกียรติแม่มดขนาดนี้เลยเหรอแบบเฮ้ยเลิศนะเอาจริงๆคือแบบเออ ตอนนี้ต่อไปนี้ก็คงแบบว่าเป็นแฟนที่เหนียวแน่นมากขึ้นของ HP Lovecraft แล้วทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าผมเขียนนิยายนะ ซึ่ง แนวทางของผมก็ไม่ได้แบบก็คือเอา inspiration มาจาก HP Lovecraft อยู่แล้วด้วย เพราะผมตัวผมเองเป็นคนชอบจักรวาลชอบมิติชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบเฮ้ยชอบแนวนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของผมก็จะเน้นไปทางแบบ คนละแนวกับเขาอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ แต่ก็เป็นแนวแบบจักรวาลเขาเรียกหรือเรียกว่าแนว cosmic horror เหมือนกันนะ หรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหายนะระดับจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นนะ cosmic horror นะ ความน่ากลัวของแบบจักรวาลอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น เอาล่ะ แต่ที่ผมเซอร์ไพรส์อีกอย่างนึงก็คือ รูเพิร์ตกรินทุกคนรูเพิร์ตกรินผมแอบกระซิบเลยรูเพิร์ตกรินใครจำได้บ้างว่าเขาเป็นนักแสดงมาจากไหน ให้คิดต่อติ๊กตอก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 แป้งหมดเวลา <laughs> เอาละครับผมเฉลยนะ ก็คือรูเพิร์ตกรินเขาเป็นนักแสดงที่เคยแสดงเป็นตัวละครรอนวีสลีย์หรือว่า โอ้ยเจ๋งจังเลยอ่ะ Wicked จำได้ไหมทุกคนในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง ซึ่งแบบ ตอนที่ผมดูอันเนี้ย ผมก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นนะ ที่จะได้เห็นหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาหายวงการไปนานมากทุกคนถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะทุกคนจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแบบแดเนียลแรดคลิฟเนอะหรือว่าแบบ เอมมาวัตสันอย่างเงี้ยซึ่งแบบโอ้ยนะเขามีงานเยอะที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็หมายถึงแม้แต่เดรโกมัลฟอยเขาก็มีมาเล่นซีรีส์บ้างนะทุกคนแต่ผมจำชื่อจริงเขาไม่ได้นะผมขอเรียกว่าเดรโกมัลฟอยแล้วกันนะเขาก็เคยมาเล่นซีรีส์บ้างนะเล็กๆน้อยๆที่ผมเคยเห็นนะแต่ว่า รูเพิร์ตกรินที่แสดงเป็นรอนวีสลีย์เนี่ยหายเงียบไปเลยหลังจากจบ ซีรีส์หนังซีรีส์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคนคือแบบ หายไปไหนวะงงมากแม่อยู่ดีก็หายแวบไปเลยเนาะ <laughs> เรียกว่าโผล่อีกทีคือเรื่องนี้เลย1ใน 8 EP ของ Netflix ซีรีส์ที่แบบว่าเป็นตำนานในตอนนี้ แล้วก็จากผู้กำกับที่เป็นออสการ์รางวัลออสการ์ด้วยทุกคนคือแบบเชียแบบโอ้ผมนี่กุมหัวเลยแบบสุดยอดอ่ะโอ้ยรูเพิร์ตกรินนี่แบบนางเจาะอย่างนี้เลยนะแล้วก็การแสดงของเขาก็ยังดีเหมือนเดิมมากๆทุกคนคือแบบ แสดงได้ดีมากอ่ะผมดูแล้วอินมากๆเลยอ่ะแต่ที่ผมต้องเอามาแบบ เอามา ขยายความอีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่มดนะทุกคนแล้วก็ไปถึง HP Lovecraft ด้วยผมไม่พูดไม่ได้แล้วอ่ะ ประมาณนั้นแล้วก็เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับวงคลื่นเวลาแบบเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ เขาเป็น twins นะก็คือรูเพิร์ตกรินแสดงเป็นตัวหลักเนาะแล้วก็เป็น twins กับน้องสาวเขาอันนี้มี spoil ทุกคน spoil แล้วล่ะ ไม่ทันแล้วใช่ไหมบอกทำไมก่อน นั่นแหละเขาเป็น twins กันแล้วเขาก็แบบเหมือนน้องสาวเขาเสียมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเหมือนเขาเห็นว่าน้องสาวเขาถูกดูดเข้าไปในอีกมิติหนึ่งเขาก็พยายามหาแบบ หาเหตุผลแบบเนาะหาแบบความจริงอะไรอย่างเงี้ยหาข้อพิสูจน์จนเขากระทั่งได้ไปเจอชนเผ่าหนึ่งที่มีเหมือนแบบเครื่องดื่มบางอย่างประมาณนั้นเรียกว่า elixir ผมขอเรียกว่า elixir แล้วกันนะประมาณนั้นแหละอยู่ในขวดแม่มดแล้วเขาก็มากินแล้วก็ทำให้เขาไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งได้แต่ว่าคำเตือนก็คือห้ามไปทำ อะไรที่ไม่ควรทำหรือว่าเก็บอะไรกลับมาจากอีกมิติหนึ่งเด็ดขาดเพราะนั่นเป็นมิติเขาเรียกแบบเป็นมิติของป่าแห่งวิญญาณหลงทางประมาณนั้นที่แบบว่าวิญญาณที่แบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีห่วงหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่สามารถ move on ไปขึ้นสู่สวรรค์หรือนรกได้หรือว่าแบบ move on ข้ามปรภพไปได้แต่ว่าไปอยู่ในมิติเนี้ย ประมาณนั้นก็ถ้าเกิดบ้านเราก็เรียกว่าแบบเป็นปรภพก็ได้แหละเพราะแบบ โลกหลังความตายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นนะแต่ว่าHP Lovecraft เขาเรียกว่าแบบเป็นมิติแห่งวิญญาณที่หลงทางผมเรียกอย่างนี้เนาะเป็นป่า ประมาณนั้นเขาก็ได้ไปแล้วก็นั่นแหละเขาก็ได้ไปค้นหานู่นนี่นั่นแล้วก็ได้รู้ว่าแบบมีแม่มดคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาพยายามจะหาทางที่จะกลับมาโลก ของเราเนี่ยก็คือแบบว่ากลับมาเป็นกายหยาบอะนะประมาณนั้นเพราะว่า Key หรือกุญแจจริง ๆ แล้วคือเขาสองคนนั่นแหละ ก็คือ twins คนที่เป็น twin เท่านั้นที่จะสามารถ ทำลาย กฎกำแพงกั้นประตูตรงนี้ได้ ซึ่งแบบโอ้ย HP Lovecraft ใช้เรื่องอะไรนะ มิติ แห่งคนตาย แม่มด แล้วก็ twins เอาสามอย่างนี้มารวมกันทุกคน ซึ่งแบบ เฮ้ย พอรวมตัวแล้วมันลงตัวมากเลยแต่ให้เป็นหนังสั้นมันก็ลงตัวสุดๆอ่ะแบบ เออว่ะเนอะเพราะว่ามนุษย์เราก็ยังไม่สามารถไข ความลับของ twins ได้นะว่าแบบเขา มีการเชื่อมต่อกันทางไหนหรือทางจิตหรืออะไรก็ตามเนอะที่แบบมันลึกซึ้งมากกว่าที่วิทยาศาสตร์ของยุคนี้นะครับวงเล็บที่จะเข้าใจได้อะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็รวมไปถึงแบบว่า อีกหลาย ๆ แบบ เช่นแบบว่า เพื่อคนที่ตายจะได้อยู่ คนที่อยู่ก็จะต้องตายก็ต้องแลกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ย HP Lovecraft นี่แบบเขารู้จักธรรมชาติดีกว่า เขารู้จักธรรมชาติและโลกเวทมนต์หรือจักรวาลนี้ดีกว่า ที่แบบหลาย ๆ คนเคยรู้นะ เพราะว่าผมก็อยู่ในกลุ่มของ HP Lovecraft Thailand เหมือนกันทุกคน ซึ่งแบบทุกคนก็จะแบบว่าเป็นสัตว์ประหลาดมีหนวดเป็นอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยซึ่ง ผมก็ยอมรับว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบ HP Lovecraft เขาก็มาทางแบบแม่มดเหมือนกันนะ เอ้ย เออ เขามาทางแม่มดเหมือนกันนะทุกคน คือแบบ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่เอาเรื่องหนึ่งในเรื่องราวของพวกเราแบบไปนั่น แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไปถ่ายทอดว่าแบบเออแม่มดเป็นคนไม่ดีอะไรก็ตามเถอะเพราะว่าแบบคนเรามันก็มีทั้งดีไม่ดีเนาะแม่มดก็เป็นมนุษย์อะก็มีดีมีเลวเป็นเรื่องปกติทุกคน <laughs> เออแต่ให้เป็นมนุษย์ก็คือมีดีมีเลวอะนะ ประมาณนั้นทุกคนคือแบบตื่นเต้นมากๆเลยที่แบบเออได้เห็นหน้ารอนวีสลีย์อีกครั้งกลับมารับในบทบาทของ Dreams in the Witch House ซึ่งแบบ <laughs> ก็มาแสดงเกี่ยวกับเรื่องแม่มดอีกแล้วเนาะก็ไม่พ้นอยู่ดี <laughs> ประมาณนั้นแต่แค่แบบมันเป็น surreal สมจริงมากกว่าแค่นั้นเองแหละประมาณนั้นทุกคนบ๊ายบายใครชอบไม่ชอบยังไง หรือว่าแบบ ฟังผมแล้วอยากดูไปดูเลยทุกคนสนุกมากๆเลยอ่ะแล้วทุกคนจะไม่ผิดหวังเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องมุมกล้องหรือกราฟิกหรืออะไรก็ตามคือแบบมัน perfect มากๆเลยใช้คำนี้เลยดีกว่า สุดยอดจากผู้กำกับ จาก8ผู้กำกับที่ได้รับรางวัลออสการ์รวมถึงนักแสดงทุกคน ถ้าเกิดทุกคนดูแบบซีรีส์เยอะๆหนังเยอะๆนะ ในเรื่องเนี้ย ทั้ง 8 EP อ่ะ คุ้นหน้าทุกคนเลยที่แสดงผมนี่ให้แบบเฮ้ยคนนี้เหรอคนนี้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 คือแบบดาราทุกคนคือคุ้นหน้าหมดเลยอ่ะเออแบบสุดยอดจริงๆ bravo จริงๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า